เรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดที่แปดหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องรูปสี่เหลี่ยมหน้าหนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสี่ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์แม็คป ห้านะครับก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับ สี่จุดสอง การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบบฝึกหัดที่แปดนะครับข้อที่หนึ่งจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งนะครับสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับ ด้านนี้กำหนดความยาวมา สี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับกำหนดเส้นประตัวนี้มาคือความสูง สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ โดยความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั้นคือต้องได้จาก ฐาน นะครับกับมุมที่เป็น ลากจากมุมมุมหนึ่งมาตั้งฉากกับฐานนะครับจะเป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับวิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะครับในข้อนี้ฐานคือ สี่จุดแปด สูงคือ สองจุดสี่ เซนติเมตร เท่ากับ สองจุดสี่ คูณ สี่จุดแปด ตารางเซนติเมตรย้ำนะครับหน่วยพื้นที่จะต้องขึ้นต้นด้วยตารางถ้าเขากำหนดความยาวเป็นเซนติเมตรมาก็เป็นตารางเซนติเมตรถ้าเขากำหนดความยาวเป็นเมตรมาก็เป็นตารางเมตรถ้ากำหนดความยาวเป็นนิ้วมาก็เป็นตารางนิ้วนะครับตารางจะเป็นหน่วยเบื้องต้นของพื้นที่ของรูป เลขาคณิต สองจุดสี่ คูณ สี่จุดแปด เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคำตอบจะได้ทศนิยมสองตำแหน่งข้อที่ อ่าข้อที่หนึ่งวงเล็บหนึ่งนะครับตอบ สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตรข้อที่สองสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นะครับกำหนดด้านนี้มา สามจุดสี่ ด้านนี้มาสี่นะครับเส้นประลากจากมุมนี้มาตั้งฉากกับด้านนี้ยาว สามจุดสอง เซนติเมตร นะครับซึ่ง สามจุดสี่ นี้ถามว่าใช้ไหมในข้อนี้ไม่น่าจะใช้นะครับเพราะ ความสูงจะต้องตั้งฉากกับฐานนะครับ เส้นประนี้มาตั้งฉากกับเส้นนี้แสดงว่าฐานจะต้องเป็นสี่นะครับวิธีทำ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ในภาพสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส จะได้ว่า ความสูงคือ สามจุดสอง นะครับเส้นประที่ลากจากมุมมุมหนึ่งมาตั้งฉากกับด้านด้านหนึ่งจะเป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ซึ่ง ตั้งฉากกับด้านไหนด้านนั้นก็จะเป็นฐานนะครับตั้งฉากกับด้านนี้ด้านนี้ก็เป็นฐานซึ่งฐานก็คือสี่เซนติเมตรเพราะนั้นเท่ากับ สามจุดสอง คูณ สี่ ตารางเซนติเมตร สามจุดสอง คูณ สี่ เท่ากับ สิบสองจุดแปด ตารางเซนติเมตรข้อที่ หนึ่งวงเล็บสองตอบ สิบสองจุดแปด เซนติเมตรนะครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณจำนวนเต็มคำตอบจะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง วงเล็บสามสี่เหลี่ยมทชนบ นะครับ ด้านนี้ยาวสามเซนติเมตรด้านนี้ยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรด้านนี้ก็ยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับเพราะสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับด้านที่ขนานกันจะมีความยาวเท่ากันนะครับ วิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน จากภาพนะครับเราจะได้ว่าความสูงคือเส้นประที่ลากจากด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งนะครับคือ สองจุดหก เพราะนั้นด้านนี้ถูกลากมาตั้งฉากฐานก็จะเป็น สี่จุดห้า นะครับเท่ากับ สองจุดหก คูณ สี่จุดห้า ตารางเซนติเมตร สองจุดหก คูณ สี่จุดห้า เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางเซนติเมตรเอ๊ะทำไม Kru_ต่ายบอกว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้สองตำแหน่งทำไมตัวนี้มีตำแหน่งเดียวนะครับถ้าเด็กๆสังเกตจะพบว่าห้า หกเป็นสามสิบนะครับเพราะนั้นตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเลขเจ็ดคือเลขศูนย์เลขศูนย์ที่อยู่หลังทศนิยมนั้นจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะครับเพราะนั้นถ้าจะทำให้เป็นสองตำแหน่งตัวนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับเขาก็ตัดเลขศูนย์ออกไปเพราะว่าศูนย์ที่อยู่หลังเลขเจ็ดนั้นไม่มีค่านั่นเองนะครับเพราะนั้นข้อที่หนึ่งวงเล็บสามตอบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตารางเซนติเมตร ข้อที่สี่สี่เหลี่ยมยรลวนะครับเส้นนี้ยาว สามจุดสาม เส้นนี้ยาวห้าแสดงว่าเส้นนี้ก็ต้องห้าเหมือนกันเส้นนี้ก็ต้อง สามจุดสาม เหมือนกันลากจากด้านนี้มาตั้งฉากกับด้านนี้ได้ สองจุดเก้า แสดงว่า สองจุดเก้า นี่คือความสูงตั้งฉากกับเส้นด้านนี้นะครับแสดงว่าด้านนี้ก็คือฐานซึ่งยาวห้าเท่ากับด้านนี้ถ้าเด็กๆสังเกตเอ๊ะมันฉากไหมฉากทำไมมันไม่ตั้งอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเด็กๆก็ลองเอาไม้ครึ่งวงกลม มาวัดดูนะครับจะพบว่าตรงเนี้ยมันเป็นมุมฉากนะครับ วิธีทำ ข้อที่สี่ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานความสูงคือ สองจุดเก้า นะครับฐานด้านนี้ห้าเพราะนั้นด้านนี้เป็นฐานก็ยาวห้าเท่ากัน ก็จะเท่ากับ สองจุดเก้า คูณ ห้า ตารางเซนติเมตร สองจุดเก้า คูณ ห้า เท่ากับ สิบสี่จุดห้า ตารางเซนติเมตรนะครับเพราะนั้นข้อที่หนึ่งวงเล็บสี่ตอบ สิบสี่จุดห้า ตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อที่ห้านะครับสี่เหลี่ยม พี เอ็ม เอ็น โอ นะครับ พี โอ เอ็น เอ็ม อ่าเส้นประตรงนี้ลากจากด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับอีกด้านหนึ่งตรงนี้นะครับกำหนดมา สองจุดแปด เซนติเมตร นะครับด้านนี้ยาวสามเซนติเมตรด้านนี้ยาว ห้าจุดสอง เซนติเมตร ไอ้ที่ลากเส้นประมาตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับเด็กๆอย่าอย่าไปสับสนนะครับ ความยาวตรงนี้คือฐานนะครับวิธีการสังเกตฐานกับ ความสูงคือความสูงจะเป็นเส้นที่ลากลงมาตั้งฉากกับด้านใดด้านหนึ่งด้านที่ถูก ลากเส้นลงมาตั้งฉาก ด้านนั้นจะเป็นฐานนะครับแล้วก็ความยาวจากด้านหนึ่งที่ลากมาตั้งฉากนั้นจะเป็นความสูงนะครับวิธีทำ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน เท่ากับสูงก็คือ สองจุดแปด อย่างที่บอกนะครับคูณความยาวของฐานคือ ห้าจุดสอง หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร สองจุดแปด คูณ ห้าจุดสอง เท่ากับ สิบสี่จุดห้าหก ตารางเซนติเมตรเพราะนั้นข้อที่หนึ่งวงเล็บห้าตอบ สิบสี่จุดห้าหก ตารางเซนติเมตรข้อที่สองจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเมื่อกำหนดความสูงและความยาวของฐานแต่ละรูปต่อไปนี้นะครับไม่มีรูปภาพแต่ว่ากำหนดความสูงกับความยาวของฐานมาให้แล้วเพราะนั้น เราก็แทนค่าจากสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับวงเล็บหนึ่งความสูง สิบสอง เซนติเมตรความยาวของฐาน ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรวิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะครับความสูง สิบสอง ความยาวของฐาน ยี่สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณ ยี่สิบเอ็ด ตารางเซนติเมตร สิบสอง คูณ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตรข้อที่สองวงเล็บหนึ่งต่อ สองร้อยห้าสิบสอง ตารางเซนติเมตรข้อที่สองความสูง ยี่สิบหก เซนติเมตรความยาวของฐาน สิบสี่จุดแปด เซนติเมตรวิธีทำพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน เท่ากับนะครับความสูง ยี่สิบหก คูณความยาวของฐานคือ สิบสี่จุดแปด ตารางเซนติเมตร ยี่สิบหก คูณ สิบสี่จุดแปด นะครับเท่ากับ สามร้อยสี่ แปดสิบสี่จุดแปด ตารางเซนติเมตรข้อที่สองวงเล็บสองตอบ สามร้อยแปดสิบสี่จุดแปด ตารางเซนติเมตรนะครับ วงเล็บสามความสูง แปดจุดหก เมตรความยาวฐาน สิบหกจุดเก้า เมตรวิธีทำพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน ก็จะเท่ากับ แปดจุดหก คูณ สิบหกจุดเก้า ตารางเมตรนะครับเขากำหนดหน่วยมาเป็นเมตรพื้นที่ก็เป็นตารางเมตรหกคูณ สิบหกจุดเก้า ตารางเมตรนะครับก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสามสี่ ตารางเมตรข้อที่สองวงเล็บสามตอบ สิบห้าจุดสามสี่ ตารางเมตร ก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือมีข้อติชมใดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีนะครับ